ครับสวัสดีครับคลิปนี้ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ที่ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้เลยก็สวัสดีท่านผู้ชมท่านครับเจอก็ต้อง ตั้งที่ YouTube แต่ไม่ใช่ตั้งตัวนะตั้งที่โยไง ที่โยมันใช้ได้หมด วงกลม ตลาดมีเหรอก็กี่ก็ได้สนิทแค่เจ็ด แต่แล้วก็มีวลีหาไทยกับคูบอน มือซ้ายคือ มีนบุรีตลาดรูปมีนบุรี ตลาดมีนบุรี ไป ไปไทยก็ ไปคูบอน แล้วก็ไปแฟชั่นแล้วก็ บาสมิบาสบาสินแพทย์แยกสวนสยาม มาที่สุดที่ ปลูกมีนบุรี คลินิกกับสวัสดีครับ